เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 11 ประหนึ่งว่าเป็นความฝัน นับตั้งแต่วันนี้หลี่เหยาเข้าใจแล้วว่ามันกลายเป็นตัวตนของโอเยียหมิง และเริ่มเผชิญกับชีวิตอันน่าสังเวชของคนงานระดับต่ำในสำนักร้อยหลอม ความฝันประหลาดนี้แตกต่างจากความฝันทั่วไปอย่างสิ้นเชิง คล้ายเหมือนจริงยิ่งกว่าความฝันลี้ลับที่ติดตัวหลี่เหยามาตั้งแต่เกิดมาก แม้แต่กาลเวลาก็ดูราวกับจะเนิบช้าผิดปกติ ไม่ว่าหลี่เหยาจะพยายามดิ้นรนสักเท่าใด ก็ไม่มีทีท่าว่าจะลืมตาขึ้นมา แม้แต่น้อย ราวกับว่ามันได้กลายเป็นโอเยียนหมิงไปจริงๆ และเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ชีวิตใหม่ที่ผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การเป็นคนงานระดับต่ำในสำนักร้อยหลอมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใด ภาระที่ต้องแบกไว้บนไหล่ก็ยิ่งหนักหน่วงทวีคูณมากขึ้นทุกวัน เริ่มแรก พวกมันต้องแบกน้ำให้ครบ 3,000 จิน ตามด้วยตัดต้นไม้ขนาดยักษ์ 50 ต้น ต่อมาในภายหลังก็เปลี่ยนเป็นแบกเหล็กหลอม เหลวอันร้อนลวก หนักนับหมื่นจิน และตัดต้นไม้ที่แข็งแกร่งราวกับหินแร่ทองคำแกร่งกล้า 100 ต้น นอกจากนี้ยังต้องฝึกหวดฟาด ค้อนหลอมสร้างฟ้า หนัก 1,020 จิน วันละ 30,000 ครั้ง และหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนงานระดับต่ำ ท้าวจูลิงเซิน ก็คล้ายจะรักใคร่เอ็นดูหลี่เหยาเป็นพิเศษ ในฐานะหนามตำตา ทุกวันมันจะมาหาเรื่องรังควานหลี่เหยาสามเวลาหลังอาหาร หากหลี่เหยาพลันพรากเผลอเรอสักเล็กน้อย เป็นต้องเผชิญกับเข็ดค้อนวายุแปรปรวน 108 ท่า โดยไม่มีปัญญาหลบเลี่ยง ทุบตีมันจนกว่าจะมีเสียภาพ ครึ่งเป็นครึ่งตาย ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดแสนสาหัส ที่ทำให้ผู้คนมีชีวิตมิสู้ตกตาย วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า กาลเวลาในโลกแห่งความฝัน ประหนึ่งแสงเงากระพริบสลับสับเปลี่ยน ดูเหมือนจะล่วงผ่านไปแล้ว10 ปี เดือนปีหมุนผ่าน ภายใต้ภาระงานที่หนักหนาสาหัสและน่าเบื่อหน่าย รวมถึงการทรมานอย่างไร้ปราณีตลอดวันตลอดคืน ค่อยๆกัดเซาะตัวตนของหลี่เหยา ทีละน้อย นามหลี่เหยากลับกลายเป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลสุดประมาณ แม้แต่ความทรงจำในอดีตก็คลับคล้ายเศษกรวดทรายที่จมลงในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ ประหนึ่งว่าจมหายลงไปที่ก้นทะเลอันลึกล้ำสุดหยั่งถึง ไม่บังเกิดระลอกอันใดอีกต่อไป มันกลายเป็นโอเยี่ยหมิงอย่างสมบูรณ์ โอเยี่ยหมิงผู้เด่นล้ำที่สุดในหมู่คนงานระดับต่ำแห่งสำนักร้อยหลอม 30 ปีแห่งการหลั่งโลหิต หยาดเหงื่อและน้ำตา มันหล่อหลอมสังขารร่างกายอันงดงามที่อัดแน่นไปด้วยเลือดเนื้อทองแดงกระดูกเหล็ก และภายใต้ความดุร้ายอำมหิตของท้าวจูลิงเซิน กลับช่วยให้มันบรรลุแก่นแท้ของเคล็ดค้อนวายุแปรปรวน 108 ท่าอย่างถ่องแท้ ถึงขั้นที่ว่าฝีมือของมันยังเหนือล้ำกว่าศิษย์ฝ่ายในของสำนักร้อยหลอมเสียอีก ถึงยามนี้นอกจากท้าวจูลิงเซินแล้วก็ไม่มีผู้ใดเรียกมันว่าโอเยียหมิงอีกต่อไป เหล่าคนงานระดับต่ำทุกคนล้วนเรียกมันว่าโอเยียนต้าเกอร์ ปีที่ 11 มันในที่สุดก็เลื่อนขึ้นเป็นคนงานตีเหล็ก ชั้นสองของสำนักร้อยหลอม มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ห้องตีเหล็ก เดือนปีผ่านไปอย่างรวดเร็วดุจติดปีกบิน ปีที่ 14 มันกลายเป็นศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักร้อยหลอม ได้รับตำแหน่งช่างเหล็ก บัดนี้มีคุณสมบัติที่จะช่วยจัดเตรียมและหลอมสร้างกระบี่บินระดับต่ำที่เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกใช้ ปีที่ 21 มันกลายเป็นอาจารย์ตีเหล็ก ครอบครองเตาหลอมของตนเอง ถึงยามนี้มันสามารถหลอมสร้างกระบี่บินระดับต่ำทุกประเภทด้วยตนเอง ปีที่ 29 มันเลื่อนขึ้นเป็นปรมาจารย์ตีเหล็ก มันช่างเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกทั้งมวล ปีที่ 31 ผู้ฝึกตนวิถีมารเปิดฉากรุกราน โอเยียหมิง ผู้เป็นผู้นำในการทำศึกกับสำนักเจ็ดจอมมาร ใช้ค้อนเหล็กคู่ใจหวดสังหารผู้ฝึกมารด่านจูจี 24 คน ประกาศศักดากลางสมรภูมิอย่างอหังการ ถึงตอนนี้เองสำนักร้อยหลอมอันเป็นต้นสังกัดค่อยค้นพบว่ามันถึงกับใช้ออกด้วยเคล็ดวิชาค้อนวายุแปรปรวน 108 ท่า อันเป็นวิชาพื้นฐานที่สุดของสำนัก มิหนำซ้ำยังพัฒนาเพิ่มเติมกลายเป็น 189 ท่า ปีที่ 33 โอเยียหมิงโขกศีรษะคารวะต่อผู้อาวุโสแห่งสำนักร้อยหลอม นักพรตอี้ชาง ทะยานขึ้นเป็นศิษย์ฝ่ายในของสำนักร้อยหลอม อีก 3 ปีให้หลัง มันกลายเป็นศิษย์เอก รับหน้าที่ดูแลห้องหลอมเหล็กอย่างเต็มภาคภูมิ ปีที่ 38 โอเยียหมิงทะยานขึ้นเหนือเหล่าศิษย์รุ่นเยาว์หลายหมื่นคนในสำนักร้อยหลอม เป็นคนแรกที่บรรลุถึงจุดสูงสุดของด่านจูจี ถึงยามนี้ผู้คนเริ่มเปลี่ยนคำเรียกหามันจากโอเยียนต้าเกอร์กลายเป็นโอเยียนต้าซือหยง ในปีเดียวกันนั่นเอง มันเข้าพิธีวิวาห์กับธิดาคนเดียวของไทเอ้อสังเหลิน เจ้าสำนักรอให้หลอมรุ่นที่ 35 กลายเป็นบุตรเขยเจ้าสำนักที่เราศิษย์พากันอิจฉาเรื่อมใส จนสองตาแดงฉาน ท่ามกลางแสงเทียนวิวาห์ในหอห้องของคู่บ่าวสาว โฉมสะครั่งอิงแอบแนบกาย โอเยียนหมิง เจิดจรัสดุจอาทิตย์ยามเที่ยง อนาคตของมันคล้ายจะยาวไกลไร้ที่สิ้นสุด อดหวนนึกย้อนไปถึงวันคืนที่มันยังคงเป็นเพียงคนงานระดับต่ำไม่ได้ ยามนั้นมันถึงกับประกาศตัวอย่างน่าขัน สักวันหนึ่งข้าจะต้องเป็นเจ้าสำนักแห่งสำนักร้อยหลอม ดูเหมือนว่าไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว ถึงยามนี้มันถือครองพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ นั่งอยู่บนกองทรัพยากรไม่มีที่สิ้นสุด เดินไปตามวิถีทางแห่งการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรอย่างราบรื่น เรียกได้ว่าหนึ่งวันลุดหน้าเป็นพันหลี ผู้อาวุโสสำนักมากมายให้การดูแลจากด้านบน พี่น้องร่วมสาบานนับไม่ถ้วน คอยหนุนเสริมจากด้านล่าง ทัศนียภาพเบื้องหน้า สวยสดงดงามและไร้ขอบเขตอย่างแท้จริง มันอยู่ที่จุดสูงสุดของชีวิต มีเพียงในยามที่มันหวนนึกถึงวาจาหน้าขบขันเหล่านั้น เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว มันคล้ายจะจดจำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเรือนลาง ในใจบังเกิดระลอกแปลกๆที่ไม่เคยจางหายไป สร้างความไม่สบายใจให้แก่มันอยู่บ้าง ฝูจิ้น ท่านต้องทำได้อย่างแน่นอน นำพาสำนักร้อยหลอมเราให้กลายเป็นสำนักหลอมสร้างที่ทรงพลังที่สุดใน 3,000 มหาโลกธาตุ ภรรยาของมันทอดกายอยู่บนเตียงนอน จับจ้องมองดูมันด้วยรอยยิ้ม ในตาเคลิบฝัน นุ่มนวลอ่อนโยนดุจสายน้ำ โอนเยียนหมิงในส่วนลึกลงไป ลึก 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 ลึกลงไปจนไม่อาจ ประมาณได้ จู่ๆรู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมา ทันใดนั้น ในสายตาปรากฏระลอกแปลกๆกระเพื่อมไหว ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างบิดเบือนพื้นที่มิติเวลา ฉีกโลกทั้งใบจนกลายเป็นรอยแตก ใบหน้างดงามสะครั่งของภรรยา ซึ่งเอนกายอยู่บนตักเตียงกลับกลายเป็นผ้าเลือน ประหนึ่งว่ามีม่านหมอกอันลี้ลับคลี่คลุมลงมาชั้นหนึ่ง จากนั้นพลันแปรเปลี่ยนไปเป็นอีกใบหน้าหนึ่ง เป็นวงหน้าสะอาดสดใส จนแทบจะกลายเป็นบริสุทธิ์ผุดพองวงหนึ่ง สัญญากับฉันสิ ว่าคุณจะไม่ไปแข่งรถข้างถนนอีก เป็นช่างเครื่องที่สุจริต ไม่มีใครจะดูถูกคุณ สักวันหนึ่งเราจะมีร้านรถยนต์ CS ของพวกเราเอง สัญญากับฉัน อาเหยา มันพยักหน้ารับยังลืมตัว ชั่ววินาทีนั้นมันกระพริบตาครั้งหนึ่ง จากนั้นลืมตาตื่นขึ้นมาทันที นี่เป็นความรู้สึกที่แปลกพิสดารอย่างแท้จริง ราวกับว่าจู่ๆวิญญาณก็หลุดลอยออกจากร่าง กลายเป็นเงาโปร่งใสลอยอยู่กลางอากาศ มองดูโอเยียนหมิงและเจ้าสาวของมันภายในห้องหออย่างสงบ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในฐานะโอเยียนหมิง บัดนี้กลับกลายเป็นผู้ชมจากด้านข้างที่ไม่เกี่ยวข้องกันอย่างสมบูรณ์ ข้าไม่ใช่โอเยียนหมิง ข้าไม่ใช่โอเยียนหมิง แล้วข้าเป็นใคร ข้าคือหลี่เหยา ในใจมันคล้ายมีน้ำพุกระจ่างใสผุดขึ้น แล้วกวาดผ่านไปทั่วจิตใจ ชละล้างจิตใจและฟื้นฟูสติสัมปชัญญะให้กลับสู่ความแจ่มแจ้งชัดเจนถึงที่สุด ภายในชั่วพริบตามันรู้สึกถึงตัวอย่างสมบูรณ์ ความทรงจำ 72 ปีที่ผ่านมาในฐานะโอเยียหมิง แตกสลายเป็นเศษสีสันนับไม่ถ้วน กลายเป็นเพียงความฝันตื่นหนึ่ง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว หากว่าข้ายังคงจมปลักอยู่กับมัน ไม่อาจปลดปล่อยตัวเองออกมา แม้ว่าวันหนึ่งจะตื่นจากความฝัน เกรงว่าข้าก็จะกลายเป็นโอเยียหมิง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของข้าอีกต่อไป ลีเหยาย้อนคิดทบทวน อดหลั่งเหงื่อเย็นเยียบไม่ได้ นับว่าชะตายังไม่ถึงคาดโดยแท้ ตั้งแต่นั้นมามันก็สวมบทบาทเป็นผู้ชมจากทางด้านข้าง เฝ้าชมดูพัฒนาการของโลกแห่งความฝันต่อไป แม้ว่ายังไม่อาจหลุดพ้นเป็นอิสระ แต่ก็รับรู้ชัดเจนว่านี่เป็นเพียงความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างในความฝันไม่อาจก่อให้เกิดระลอกใดในใจมันได้อีกต่อไป จากมุมมองจากทางจิตวิทยา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความฝันรู้ตัว พัฒนาการของเรื่องราวในโลกแห่งความฝัน เริ่มเร่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดูผ้าเรือนราวกับภาพของรถไฟผลึกวิเศษ ที่กำลังแล่นด้วยความเร็วสูงสุด และจะช้าลงในช่วงเวลาที่สำคัญบางส่วนเท่านั้น เพื่อให้หลี่เหยาสามารถมองดูรายละเอียดของเรื่องราวได้อย่างชัดเจน ปีที่ 41 หลี่เหยาเห็นโอเยียนหมิงกลายเป็นผู้อาวุโสที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสำนักร้อยหลอม ในปีเดียวกันนั่นเอง มันหลอมสร้างกระบี่ลับเล่มหนึ่ง นามว่าประกายลึกลับ ปลิดปลงศีรษะของผู้ฝึกมารด่านจินตัน อันแกร่งกร้าวเกรียงไกรตูหลง เจิ้นจวิน ปีที่ 43 หลี่เหยาเห็นโอเยียนหมิง เป็นตัวแทนสำนักร้อยหลอม เข้าร่วมการประลองในงาน วิจารณ์กระบี่10โลกธาตุ มันอาศัยยอดกระบี่เกินมังกรร้อยหลี อันคมกล้าสุดเปรียบปาน สยุบคู่แข่งที่เด่นล้ำนับไม่ถ้วน สะบั้นทำลายอาวุธวิเศษของผู้เข้าประลอง 92 ครั้งรวด ครอบครองฉายานาม ปราชญ์กระบี่10โลกธาตุในคราวเดียว กลายเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างกระบี่ที่โด่งดังสถานไปทั้ง10ภพ ปีที่ 52 หลี่เหยาเห็นเหล่าผู้ฝึกมารเปิดฉากรุกรานเป็นคำรบสองข้าครั้งนี้สำนักร้อยหลอมตกเป็นเป้าโจมตีหลักของพวกมัน บรรดาศิษย์เอกและเหล่าผู้อาวุโสทยอยล้มลงทีละคน คนแล้วคนเล่ารวมทั้งนักพจน์วี่ชาง และเจ้าสำนักร้อยหลอมไทเอ้อซั่งเหลินด้วย ในช่วงวิกฤตการสุดยอดนี้เอง โอเยียหมิงได้รับเลือกเป็นเจ้าสำนักรุ่นที่ 36 มันยามนั้นอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ของสำนัก สุสานโบราณหมื่นกระบี่ ประกาศก้องต่อเก้าสวรรค์10ปฐพี ไม่ว่าเทพหรือปีศาจทุกชั้นฟ้า ขอจงเป็นพยาน มันสัตย์สาบานว่าจะต้องล้างแค้นให้จงได้ จากนั้นใช้เวลา3 ปีหลอมสร้าง10สุดยอดศาสตราเทพอันสถานฟ้าสะเทือนดิน ภายใต้การนำของมัน สำนักร้อยหลอมกลายสภาพเป็นโรงงานผลิตอาวุธขนาดมหึมา คอยส่งมอบเทพศาสตราอาวุธวิเศษให้แก่เราสำนักในวิถีทางอันเที่ยงธรรม ปีที่ 68 ศิษย์คนสุดท้ายของสำนักก้าวจอมมารถูกสังหารด้วยศาสตราที่โอเยนหมิงหลอมสร้างด้วยตัวเอง นี่แขนของมันได้รับการชำระคืนในที่สุด ในเวลานี้ไม่มีผู้ใดเรียกหามันว่าศิษย์พี่ใหญ่โอเยียนหรือเจ้าสำนักโอเยียนอีกแล้ว ทุกผู้คนพร้อมใจกันเรียกมันด้วยความเคารพเทิดทูน โอเยจือ ปีที่ 109 ชื่อโอเยียนจือแพร่กระจายไปทั่วโลกธาตุหลายร้อยแห่ง แม้แต่ผู้คนจากโลกธาตุที่ไม่รู้จักในอีกฝั่งหนึ่งของทะเลดาว ยังบุกบั่นฝ่าระยะทางกว่าหลายร้อยหลายพันล้านลี้ ยินยอมเสี่ยงอันตรายที่จะถูกกระแสวังวนแห่งความโกลาหลแรกเริ่มกลืนกินลงไป ข้ามผ่านค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณมายังภพหงกวง เพียงเพื่อเสาะหายอดศาสตราที่โอเยนจือหลอมสร้างขึ้น ปีที่ 130 ปีที่ 250 ปีที่ 320 จวบจนกระทั่งปีนั้น ท่านเจ้าสำนักสูงสุด ท่านบรรพชน โปรดทบทวนใหม่อีกครั้ง โปรดทบทวนใหม่อีกครั้ง การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ท่านเป็นเสาหลักของสำนักร้อยหลอมเรา วิงวอนท่านอย่าได้พาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตรายเช่นนี้เลย หลี่เหยามองเห็นโถงตำหนักใหญ่ที่โออาตการตา เมฆหมอกลอยอ้อยอิงอยู่ภายใน ผู้บำเพ็ญตนกว่าหมื่นคนคุกเข่าลงบนพื้นอย่างพร้อมเพรียง พวกมันหันหน้าเข้าหาโอเยจือ โขกศีรษะซ้ำแล้วซ้ำอีก เสียงปัง ปัง ดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงตำหนัก โลหิตไหลอาบไปทั่วพื้น โอเยียนจือซึ่งผมเผ้าคิ้วเคราขาวโพลนดุจหิมะ ยามนี้ยืนตะงาดอยู่ที่ศูนย์กลางของค่ายกลเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่อันเต็มไปด้วยกลิ่นอายลี้ลับ มันสะบัดแขนเสื้อพลางกล่าวอย่างเฉื่อยชา จักรวาลมีหมื่นโลกธาตุให้เสาะแสวง กาลสมัยประกอบไปด้วยยุคสมัยนับไม่ถ้วน ความหมายที่แท้จริงของวิธีทางแห่งการบำเพ็ญเพียร คือการสำรวจความลึกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล เราผู้เฒ่าเมื่อถือกำเนิดมาพร้อมกับโชคชะตา ฟ้าดินส่งเสริมให้หลอมสร้างของวิเศษที่มีความเป็นไปได้ในการท่องเวลาโดยบังเอิญ นั่นคือมหาค่ายกลกาลเวลาชุดนี้ แม้ว่าโอกาสจะน้อยนิดยิ่ง แต่อย่างไรข้าก็ต้องทดลองดูว่าสามารถไปยังจุดสิ้นสุดของกาลเวลาได้หรือไม่ มันหยุดนิ่งอยู่ชั่วอึดใจ กวาดสายตามองผู้คนในโถงตำหนักใหญ่อย่างแช่มช้า โอเยจือใบหน้าเต็มไปด้วยความอ้างว้างเดียวดาย กล่าวด้วยซุ้มเสียงปานลำพึงลำพันว่า ศิษย์เอ๋ย ไม่ต้องกล่าวอีกแล้ว ของวิเศษทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ เหล่าผู้เฒ่าล้วนศึกษาเรียนรู้จนทะลุปรุโปร่งหมดสิ้น ข้าไม่มีความเสียใจอันใดอีก เพียงหวังว่าในยุคสมัยอันห่างไกลที่อีกฝั่งหนึ่งของกาลเวลา โลกใหม่ในอีกหลายหมื่นปีข้างหน้า จะมีของวิเศษใหม่ๆ ที่ชวนให้ผู้คนได้ตื่นตาตื่นใจบ้าง หางเสียงยังไม่ทันจะขาดหาย โอเยจือก็กระตุ้นการทำงานของมหาค่ายกลกาลเวลาเสร็จสิ้นไปแล้ว ลำแสงเจิดจ้าบาดตา พลันพวยพุ่งขึ้นจากส่วนลึกของค่ายกล เคลื่อนย้ายอันพิสดารห่อหุ้มร่างของมันไว้ภายใน เสาลำแสงนี้อัดแน่นไปด้วยแกนพลังปราณที่รุนแรงอย่างยิ่ง ราวกับคลื่นยักษ์ที่กวาดซัดออกไปทั่วทิศทาง ภายใต้แรงกดดันอันยิ่งใหญ่ไพศาลของกระแสพลังปราณ ทุกผู้คนภายในโถงตำหนักใหญ่ สถานสะเทือนไม่หยุดยั้ง เราผู้บำเพ็ญตนทั้งหมดถูกบังคับให้ผลึกพลังคุ้มกราย สร้างเกราะป้องกันพลังปราณอย่างสุดกำลัง ผู้ที่อยู่ใกล้กับโอเยจือมากที่สุด ถึงกับถูกกระแสพลังปราณกวาดซัดใส่ตรงๆ ปลิวริ้วไปดุจว่าวสายป่านขาด ที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือกระแสพลังปราณอันบ้าคลั่งนี้ ดูราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ยังคงผนึกรวมหลัง ทวีพลังมากขึ้น และขยายตัวออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง ประหนึ่งว่ากระแสพลังปราณเหล่านั้นกลับกลายเป็นสัตว์ร้ายร่างยักษ์ที่กำลังสยายเขี้ยวเล็บออกมา ไม่ได้การ ผิดท่าแล้ว ค่ายกลเคลื่อนย้ายชุดนี้กำลังขยายตัวออกไปทุกทิศทาง ดูดกลืนพลังปราณโดยรอบอย่างต่อเนื่อง ก่อเกิดเป็นกระแสพลังปราณที่สับสนวุ่นวายอย่างยิ่ง มันอาจจะระเบิดได้ทุกเมื่อ มีบางสิ่งผิดปกติกับค่ายกลเคลื่อนย้ายชุดนี้ เร็วเข้า ทุกคนรีบหนีไปเร็ว ไม่ทันแล้ว เราหนีไม่ทันแน่ รีบด่วนเปิดใช้งานโล่พลังปราณ ทุกคนใช้ของวิเศษที่มีพลังมากที่สุดปกป้องตัวเอง ภาพสุดท้ายที่หลี่เหยามองเห็นคือกลุ่มแสงเจิดจ้าสีขาว พลางระเบิดวาบประหนึ่งทะเลคลั่งม้วนกวาด โถมตำหนักทั้งหลังภูเขาลอยฟ้าหลายร้อยแห่งที่ด้านนอก แม้กระทั่งทะเลอู่เหวียนที่เบื้องล่างทั้งหมดล้วนถูกกลืนหายไปในชั่วพริบตา และชั่วพริบตาที่หลี่เหยามองเห็นกลุ่มแสงสีขาวพลางขยายตัวไปถึงขีดสุด มันก็ลืมตาตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ในยุคเทพเซียน40,000 ปี ในภพกำเนิดสวรรค์ สหพันธ์ซิงเหยา บริเวณชานเมืองฟูเกอร์หมู่บ้านตะวันรุ่งอรุณ ภายในบ้านของมันเอง หลี่เหยาท่านใดนั้นลุกขึ้นนั่งบนฟูกที่นอนอย่างฉับพลัน